นี้เปิดตัว สี่จี เจ้าแรกของประเทศไทยครับผมก็บอกต้องขอบคุณทาง True Move H มากเลยที่ว่าได้พัฒนาเทคโนโลยีกับกลุ่มผู้นำทางความรู้ได้แบบว่ามาถึงขั้นนี้แล้วก็ดีใจแทนๆคนไทยทั้งประเทศดีใจแทน เด็กกรุงเทพทุกคนด้วยใช่วันนี้ดีใจมากๆ
ความเร็วจะเป็นยังไงบ้างคะความเร็ว
เขาบอกว่าแรงมากๆก็ขึ้นชื่อว่า สี่จี แล้วก็คงจะมาแทนที่ สามจี ได้อย่างแน่นอนครับผม
เหมาะสำหรับคนแบบว่าชอบอัพรูปอัพเฟซบุ๊กอัพอะไรอย่างงี้
ผมว่าจริงๆแล้วสำหรับเทคโนโลยีของ สี่จี นะจริงๆไม่ใช่แค่โซเชียลเน็ตเวิร์กเดียวแต่มันยังหมายถึงว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือว่า คุณครูอาจารย์เนี่ยยังช่วยในในเรื่องของการเรียนการสอนได้ด้วยการแชร์งานการส่งงานการถ่ายข้อมูลที่สะดวกในเรื่องของเวลาด้วยครับผม
โอเคอาณเดชน์เห็นตอนนี้เหมือนพี่เอประคบประหงมเราเป็นพิเศษอัพรูปเรากับแม่แก้วตลอดเลยเหมือนกลัวเราจะชิ่งเลย
ผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะพี่เอก็น่าจะแบบว่าอัพรูปตัวเองมากกว่าเพราะตอนนี้ไปเที่ยวเกาหลีมาใช่
เราเหมือนพี่เอกับแม่แก้วดูสนิทสนมกันมากกว่า
จริงๆก็ผมว่าพี่เอก็สนิทกับทุกคนแหละครับสนิทกับแม่ๆกับผู้ปกครองของของตัวศิลปินนักแสดงทุกคนอยู่แล้ว
เออรู้สึกเหมือนเขาประคบประหงมเรามากกว่าเดิมไหมคะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีหายไปบ้างมีมามาบ้างอะไรเงี้ยฮะปกติก็ไม่ได้แบบว่าตามประกบตลอดอะไรเงี้ยฮะ
เลยมองว่ากลัวว่าเราจะแบบออกไปอีกคนนึงก็เลย
ไม่หรอกไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับผม
แล้วอย่างนี้คือการตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาอะไรกับณเดชน์กับพี่เอตรงนี้
เออผมว่าจริงๆแล้วตัวผมมีสัญญาอย่างเดียวคือกับช่องสามนั่นคือสัญญาที่ที่ผมมีสัญญาเดียว
คือกับพี่เอคือเหมือนเป็นสัญญาใจต่อ
ใช่ พี่เอน่าจะผมไม่มีสัญญาพี่เอครับผมใช่
และอย่างนี้คือณเดชน์ยังอยากที่จะให้พี่เอดูแลต่อไปไหมอะ
ก็จริงๆก็ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยก็ดีแล้วครับผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
คือไม่มีสัญญาพี่เอแต่ว่าเราก็ยังแบ่งส่วนแบ่งให้พี่เอเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับผมไม่จริงๆก็เป็นส่วนแบ่งเป็นเป็นเรื่องของน้ำใจด้วยอะไรเงี้ยฮะการทำงานร่วมกันในสังคมบันเทิงบ้านเรา
แต่คนมองว่าเรา
พี่เอก็คงรักงานให้เราเหมือนกัน
ก็เหมือนเดิมฮะก็เหมือนเดิมครับ
หลายคนก็มองว่าเอ้ยการที่พี่เอแบบโพสต์รูปเราเยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนี้อยากจะแบบดูแลเราไว้เป็นพิเศษหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งใหม่ทั้งเคนเอ้ยทั้งหมากไป
อืม ไม่นะ จริงๆก็ ก็พี่เอก็โพสต์รูปหลายคนเหมือนกันนะครับผมอืม
พี่เอเขาไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะกับการที่เด็กสาวทยอยเดินออกมาจากเขา
เอ่อจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องพี่เอกับพี่หมากจริงๆก็ ไม่มีอะไรนะฮะจริงๆแล้วก็ทั้งคู่พี่หมากกับพี่เอก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เห็นข่าวที่ที่ออกไปที่แบบว่าเราไปนอนกับเหมือนกับเข้าห้องยาย่าที่ญี่ปุ่นเห็นว่าเราจะฟ้องเรื่องนี้
ฟ้องเหรอไม่ฟ้องฟ้องทำไมอ่ะไม่ฟ้องหรอกครับผม
ฟ้องทำไมมันถึงมันเหมือนมีข่าวออกมาว่าเราจะเหมือนไม่พอใจแล้วก็จะฟ้อง
เอ่อผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเสียหายมากกว่า ผมว่า มันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาฟ้องมันเรื่องเรื่องใหญ่ มันเรื่องมันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาของของวงการบันเทิง
ทางพ่อแม่ยาย่า เขาโอเคเขาเข้าใจไหมคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้เจอแม่เลยครับ
สร้างความแบบว่าเสียหายเราเสียหายยังไงบ้างอะคะ
เออผมว่าความเสียหายน่าจะเกิดที่ตัวน้องญาญ่ามากกว่า
ได้มีคุยกับน้องบ้างไหมคะคุยกับยาย่าบ้างไหมแบบ
เออยังไม่ได้คุยเรื่องนี้มันก็ไม่น่าคุยแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่าต่างคนต่างรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องคุยกัน
แต่ถ้าเห็นว่าทางฝั่งน้องเขาจะเอาเรื่องไหมคะ
ใช่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
แต่ฝั่งเราฝั่งเรา
ผมไม่ไม่มีปัญหาแล้วข่าวผมเจอมาจนชินแล้วพี่ทุกวันนี้รู้สึกเฉยๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วครับ
ณเดชน์ย้อนไปเรื่องพี่เอหน่อยเรายังสบายใจที่จะอยู่กับพี่เอ
สบายใจก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรกันนะ มันก็มีบ้างทำงานแบบทำงานกันนะสังคมการทำงานมีบ้างแบบต้องเจอปัญหาแต่ว่าทุกอย่างมันก็แก้ด้วยได้ได้หลายๆอย่างใช่ครับ
กลัวเด็กในสังกัดของพี่เอคนอื่นแบบเอ้ยคอมเมนต์เราไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เอก็มีเด็กหลาย
เออผมว่าไม่น่าจะมีแต่ถ้ามีก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ความคิดต่างกันอะไรเงี้ย
ณเดชน์จ๋าพี่ขอกล้องนี้ณเดชน์ครับพี่ขอกล้องนี้หนึ่งแป๊บนึงณเดชน์จ๋าณเดชน์จ๋าณเดชน์ณเดชน์กล้องนี้อ่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ